สวัสดีครับจากร้านมุมเครื่องครัวนะครับวันนี้เราจะมารีวิวแก้วสแตนเลสนะครับแก้วสแตนเลสของเรามีทั้งหมด4ไซส์นะครับเราจะมีไซส์8เซน9เซน10เซนแล้วก็12เซนนะครับ ไซส์12เซนนะครับเราจะมาดูไซส์ใหญ่ก่อนนะครับไซส์12เซนหูจับจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับแต่เป็นสแตนเลสตัวถูกนะครับ แล้วก็เราจะมาดูตัว10เซนนะครับ10เซนก็จะมีฝามาด้วยในชุดจะมีฝามานะครับ แล้วก็ตัวนะครับตัวแก้ว ตัวจับนี่จะค่อนข้างมนนะครับ ค่อนข้างมน ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับ เรามาดูตัว9เซนนะครับ9เซน นี่ครับ9เซน แล้วก็8เซนครับ8เซน ลักษณะคล้ายๆกันหมดนะครับ ก็สามารถใช้งานได้หมดนะครับถ้าใครกำลังมองหาขนาดที่ต้องการนะครับลองเลือกดูนะครับมีตั้งแต่8เซน9เซน10เซนแล้วก็12เซน แล้วก็ มันจะมีข้อเสียของมันนะครับก็คือมันจะไม่ทนกรดนะครับถ้ามีเป็นกรดน้ำส้มน้ำมะนาวนะครับอาจจะทำให้ตัวของสแตนเลสตัวนี้ดำได้นะครับ แต่ถ้าน้ำแช่ไว้ไม่เป็นไรครับแช่น้ำอันนี้คือแก้วที่ใส่น้ำมา1อาทิตย์นะครับ 1-2 อาทิตย์แล้วไม่มีสนิมขึ้นนะครับ นี่นะครับ ไม่มีสนิมขึ้น ถ้ามีสนิมขึ้นก็สามารถใช้สกอตไบรท์ธรรมดาเนี่ยครับสามารถขัดออกได้แล้วก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ ถ้าใครกำลังมองหา สินค้านะครับอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็อย่าลืมลองแวะเข้าไปชมสินค้าภายในร้านได้นะครับครับผมวันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ